จุดด้วยกันค่ะให้น้องๆช่วยกันตอบนะคะ เอาล่ะจุดแรกจุดที่1ค่ะ ตรงไหนคะ ที่เท้าที่เท้าอะไรไม่เหมือนกันคะสีไม่เหมือนกันเหรอ สีไม่เหมือนกันคือจุดที่1นะคะจุดที่2อะไรไม่เหมือนกัน หางของพี่ลาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ที่2อยู่ที่ฟัน แล้วก็ จุดที่4ค่ะจุดที่4จุดที่4อยู่ด้านบนนะคะหมวกของพี่ลาไม่เหมือนกัน แล้วก็จุดสุดท้ายค่ะจุดที่5อยู่ไหนคะ อันนี้เป็นสีอะไรคะ อันนี้เป็นสี เก่งมากอันนี้เป็นสีดำอันนี้เป็นสีม่วงครบแล้วค่ะทั้ง5จุดขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วเย้ น้องๆทำไปได้อีกหนึ่งการทดสอบแล้วนะคะนั่นคือการจับผิดภาพนั่นเองค่ะการสัมผัสด้วยตานั่นเองนะคะตัวแทนน้องๆเนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะได้รับตัวสอนไปอีก1ตัวนั่นเองไปให้ได้สะสมกันนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะได้ตัวอักษรที่2แล้วเอาละค่ะตอนนี้นะคะเข้าสู่การทดสอบที่3กันแล้วค่ะนั่นคือการดมกลิ่นด้วยจมูกนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะว่าน้องๆเนี่ยจะตอบสำหรับการทดสอบประสาทสัมผัสที่3ได้หรือไม่ เริ่มจากคนแรกกันก่อนเลยนะคะ
ไม่ใช่เรา
จะมาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ดมกลิ่นแล้วเป็นไงบ้างคะลุกขึ้นยืน
เหม็นค่ะ
ของสิ่งนี้ที่หนูดมไปแล้วเนี่ยทานได้ไหมเอ่ย
ทานได้ค่ะ
ทานได้เหรอคะหนูเคยทานไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอคะ <laughs> หนูไม่รู้ว่าหนูเคยทานหรือเปล่านะอ่ะมาก็จะไปด้านโน้นหาพี่สมาร์ทเลยค่ะคนต่อไป
ไอ้เต๋อ
ด้านนี้เลยลูกด้านนี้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 
รู้ว่า
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกพี่ออนถามก่อนด้านนี้หันมาด้านนี้ ที่ดมไปเมื่อสักครู่นี้กลิ่นหอมหรือเหม็นคะ
เหม็นค่ะ
เหม็นมากไหมอะ
มากค่ะ
มากเหรอคะถ้าทานแล้วจะมีรสชาติเป็นอย่างไงนะ
เค็มค่ะ
เค็มเหรอคะ น้องเติร์ดบอกว่าเค็มเดี๋ยวรอก่อนนะคะอย่าเพิ่งเปิดตาเด็ดขาดเลยนะ
แข็ง
น้องต้นข้าวนั่งลงเลยลูกนั่งลง
ครับผม
ครับผมน้องต้นข้าวตามพี่ออนมาเลยค่ะดมแล้วเป็นไงบ้างครับบอกหน่อยเร็ว
คิมแมนน่ะ
เหม็นมากเลยเหรอ ของสิ่งนี้ทานได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทานไม่ได้เหรอคะมาครับคนต่อไป เป็นไงบ้างคะ
มันกินปลา
กินอะไรนะคะ
กินปลา
ทานได้ไหมคะของสิ่งนี้โอ้เคยทานไหมครับ เคยเหรอครับโอเคยืนขึ้นเลยครับห้ามเปิดตาใครเปิดตา
โอ้ย
ที่ดมไปเมื่อกี้เนี่ยน้องเตยว่าเป็นอะไรเอ่ย
เป็นน้ำปลาค่ะ
เป็นอะไรนะ
น้ำปลา
ตอบดังๆเป็นอะไรนะคะ
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาเป็นคำตอบที่
ถู
กองเชียร์ว่าไง
ก
น้ำปลาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเย้น้ำปลา รับไปเลยอีกหนึ่งตัวอักษรนั่นเองค่ะน้องบีมรับตัวอักษรจากพี่สมาร์ทเลยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยกองเชียร์เย้ เอาละค่ะตอนนี้นะคะทั้งกองเชียร์แล้วก็น้องๆตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลปาริชาติเนี่ยกำลังคึกคักสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะเข้าสู่การทดสอบที่4กันแล้วนะคะอุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวมาเราดูดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยจะตอบข้อนี้ได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วน้องพัด ฟังเสียงแล้วทำเสียงตามเลยค่ะทำเสียงตามก่อนเลยร้องว่ายังไงนะ
ห้อง
ฮะ
ห้องห้อง
ใช่เหรอ แน่ใจเหรอ อ้าว น้องบีม ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงนี้ค่ะไม่ใช่ ฟังดีๆฟังดีๆไม่ใช่เสียงไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เสียงนี้ ก็ยังอันนี้อยู่ เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยว น้องต้นข้าว เสียงนี้เป็นเสียงของคนหรือสัตว์คะ
สัตว์
เป็นเสียงอะไรนะ
สัตว์
หรอมีปีกไหม
มีปีกครับ
มีปีกเป็นสีอะไร
สีขาวดำเป็น
สีอะไร
ดำ กาไงเสียง
น้องต้นข้าวมีความหวังแล้วค่ะเริ่มมีความหวังแล้ว
อีกา
อ่ะ ทำเสียงก่อนทำเสียงก่อนลูก เหรอ เจ้าสิ่งนี้มีกี่ขาคะ เจ้าตัวนี้มีสองขา มีกี่ปีก
สอง
มีสองปีกมาอ้าว ทำเเสียงตามค่ะน้องเอ็ม
กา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 
น้องเอ็ม ทำเสียงได้ชัดเจนเลยทีเดียวโอเค ตัวอะไรนะ
อีกา
อีกาเหรอคะคำตอบที่ถูกต้องคือ อีกานั่นเองเย้ เอาละค่ะมาถึงการทดสอบสุดท้ายแล้วนะคะนั่นคือการชิมนั่นเองค่ะ เอาล่ะเริ่มจากคนแรกกันก่อนเลยอ้าปากเลยค่ะคนสวย น้องเติ้ลอ้าปากเรียบร้อยแล้วค่ะ ของสิ่งนี้ไหนใครชอบทานบ้าง ชอบทานนะคะเดี๋ยวพี่ออนจะให้ตอบแล้วนะว่าของที่ให้ชิมไปคืออะไรเอ่ย
หมูหยอ
คืออะไรนะ
ง หมูหยอง
กองเชียร์คืออะไรคะ ไม่ได้ยินเลยคืออะไรนะ หมูหยองเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ น้องต้นข้าวเสียบแผ่นป้ายเลยครับสุดท้ายแล้วลูก เย้ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะน้องๆค่ะตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลปาริชาตนะคะก็สามารถพิชิตภารกิจนะคะกับโอวัลตินสมาร์ทดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรงไปได้แล้วเรียบร้อยค่ะสะสมตัวอักษรไปครบเลยนะคะกับสมาร์ททั้ง5ตัวได้รับทุนการศึกษาถึง 5,000 บาทและของที่ระลึกจากโอวัลตินสมาร์ทดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรงกองเชียร์ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เย้ โอ้โห ต้องบอกเลยนะว่ากิจกรรมของเราในวันนี้นะครับสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่น้องๆนะฮะเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องงูเต้นระบำครับ แล้วก็สร้างสรรค์งานประดิษฐ์นะครับจากสิ่งของเหลือใช้เก่งมากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็น้องๆนะคะที่มาทำการทดสอบประสาทสัมผัสทั้ง5ค่ะกับเกมอะไรอยู่ในกล่องนะคะ
ครับ
น้องๆเก่งมากเช่นเดียวกันค่ะพิชิตภารกิจไปได้แล้วเก็บตัวสอนสมาร์ทไปได้ครบด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ เก่งมากๆเลยนะฮะ และช่วงนี้นะครับเหมือนเดิมครับเราจะมีประมวลภาพนะฮะความสามารถน่ารักน่ารักของน้องๆนะฮะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมาให้ได้ยิ้มกันอีกหนึ่งรอบครับถ้าพร้อมแล้วไปยิ้มพร้อมกันนะฮะกับช่วง Kids Can Do
เออ หมุนตัวได้ด้วย หมุนตัวได้ด้วย
มวลบุพชาติเนินเขางามและสะพรั่งเสตามหินทุกก้อนมี สาวแม่ ฉันเล่มแก้มสดสี กายใจพลีให้ชายเชื้อชาติไทยดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมัน ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวัน ลืมเวลา
เบาซะที่ไหนล่ะ
I love forever. We can fall the piece so far. So I said it and play and hope my dream will take me there. Where the sky to blue, you see it once again, my love. Always see from coast to coast to find the place I love the most. Where I feel the green, to see it once again, my love.
และสำหรับเจ้าตัวเล็กที่บ้านใครนะครับที่มีความสามารถน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวที่บ้านเด็ดขาดเลยนะครับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน2นาทีครับและส่งมาอวดเราได้นะฮะตามอีเมลและ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลย
และก็รวมไปถึงนะคะส่งคำแนะนำติชมอะไรในรายการนะคะอยากเห็นอะไรในรายการของเราบอกเราได้เช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราต้องขอบคุณนะฮะโรงเรียนอนุบาลปาริชาตมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับกลับมาชมรายการ Talk about Kids ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับพบกับพี่แอนฮะทุกวันศุกร์นะครับพบกับพี่แมนพี่อ่อนและพี่สมาร์ทนะครับทางรักลูก แฟมิลี่ แชนแนล นะฮะบ่ายโมงถึงบ่ายสองครับ
และก็ชมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในเวลา 5 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเย็นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะจะเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะ แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ